โรงเรียนบ้านหัวดอยนะครับจัดการศึกษาอยู่สามระดับนะครับทั้งระดับอนุบาลระดับประถมและก็ระดับชั้นมัธยมนะครับ โดยทั้งสามระดับนี้เรามีนักเรียนที่มาเรียนรวมอยู่ทุกช่วงชั้นทุกระดับชั้นนะครับ ซึ่งนักเรียนเรียนรวมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเราเนี่ยมี สามสิบ คนนะครับซึ่งส่วนมากก็จะเป็นการบกพร่องทางการเรียนรู้นะ แต่หนักสุดก็จะเป็นระดับสติปัญญาซึ่งมีอยู่สามคนนะครับอยู่ในระดับอนุบาลสอง หนึ่งคน ระดับชั้นม หนึ่ง หนึ่งคนแล้วก็ชั้นม สอง หนึ่งคนนะครับการบริหารจัดการนะครับเราดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องและก็กฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับโดย ตอบสนองทุกกลยุทธ์ของทางสพท.และก็ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่งนะครับ โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการก็คือหัวดอย School Model บวกกับ โครงสร้างของซีดนะครับในการบริหารจัดการครับ ในส่วนของการดำเนินงานนะครับเราก็ได้สร้างความเข้าใจกับคุณครูทุกท่านนะครับ สร้างความเข้าใจกับทางผู้ปกครองทางชุมชน ทางตัวนักเรียนนะครับว่า เราจะดำเนินการในรูปแบบใดนะครับให้มีคุณครูรับผิดชอบ ซึ่งคุณครูรับผิดชอบนะจะมีอยู่สามส่วนนะครับก็คือครูพี่เลี้ยงเด็กพิการนะคุณครูที่รับผิดชอบแล้วก็คุณครูประจำชั้นทุกชั้นนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาให้กับเด็กเรียนรวมนะครับ ในส่วนรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนนะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนนะส่วนแรกก็คือจัดในห้องของเด็กเรียนรวม
ด้านนักเรียน เด็กแต่ละคนมีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจที่แตกต่างกัน ซึ่งมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลากหลาย โดยปกติเด็กจะมีพัฒนาการและความพร้อมในการรับรู้ตามช่วงวัยที่ต่างกันไปในแต่ละคน ทางโรงเรียนเกิดความตระหนักถึงการให้ความช่วยเหลือเด็กที่มีความพร้อมในการเรียนรู้และมีพัฒนาการที่ช้ากว่าเด็กปกติทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ ซึ่งวิธีการคัดกรองที่ดีที่สุดก็คือการสังเกตพฤติกรรมและการประเมินความสามารถในการเรียนรู้ โดยนักเรียนได้รับการเตรียมความพร้อมทั้งนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษและนักเรียนทั่วไปด้วยวิธีการที่หลากหลายเพื่อสร้างสังคมของการอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขทั้งในด้านอารมณ์ สังคม วิชาการ และการช่วยเหลือตนเอง โดยการกระตุ้นพัฒนาการฟื้นฟูสมรรถภาพให้มีทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน การทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมในการเคลื่อนไหว ด้านสิ่งแวดล้อม มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายนอกและภายในให้นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีขีดจำกัดน้อยที่สุด มีการจัดสภาพแวดล้อมด้านภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดห้องเรียนมุมวิชาการ แหล่งเรียนรู้ และสถานที่สำหรับการจัดกิจกรรมของนักเรียน โดยให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องและมีความรู้ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดีต่อนักเรียนที่มีความต้องการและความจำเป็นพิเศษ ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นำผลการคัดกรองเด็กพิการเรียนรวม จัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ ไอ อี พี เพื่อจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล เน้นทักษะกระบวนการตามความบกพร่องของนักเรียนพิการเรียนรวม เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ เพื่อออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีการส่งเสริม มีการนำศิลปะมาผสมผสานกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยไม่เน้นเนื้อหา เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข แล้วจัดทำแฟ้มสะสมผลงานของนักเรียนพิการเรียนรวมทุกคน เพื่อติดตามพัฒนาการของนักเรียนเป็นระยะ และนักเรียนสามารถร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน และกิจกรรมที่สถานศึกษาจัดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การพัฒนาทักษะอาชีพ การอยู่ร่วมกันในชีวิต ด้านการใช้เครื่องมือ มีการบริหารโดยเปิดโอกาสให้ทุกฝ่าย มีส่วนร่วมทั้งบุคคลในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษาทั้งเด็กปกติและเด็กพิการเรียนรวม เช่น ผู้บริหาร ผู้ปกครอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ มีการนำนโยบายกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ เป็นทิศทางในการจัดการศึกษาเรียนรวมที่ชัดเจน มีปฏิทินข้อมูลสารสนเทศการติดตามผลการดำเนินงานตามเวลาที่กำหนด มีการกำหนดแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และมีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ตามโครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษเด็กเรียนรวมของโรงเรียน สนองกลยุทธ์ของสพท สนองกลยุทธ์ของสพปเชียงรายเขตหนึ่ง สนองกลยุทธ์ของโรงเรียนทั้ง ห้า กลยุทธ์ ได้จัดสรรงบประมาณและแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวม การผลิตสื่อนวัตกรรมและการจัดหาเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก หรือคูปองการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษตามกฎที่ ผู้บริหารครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องได้รับการพัฒนาเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดีต่อการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ มีทักษะด้านการจัดการเรียนรู้ ทักษะการปฏิบัติงานด้านการช่วยเหลือนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีบุคลากรสายสนับสนุน ส่งเสริมสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่นักเรียนและครูทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วม และมีเครื่องมือทรัพยากรที่จำเป็นต่อความสำเร็จ ในรูปแบบที่หลากหลาย ในสถานศึกษามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือ พี แอล ซี มี มีการ โดยเครือข่าย และมีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเรียนรวม ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน พร้อมเป็นสื่อกลาง